น้ำจากเมื่อคืนที่ลงไปถึงประมาณยอดไกลๆโนนตอนนี้ขึ้นมาเต็มหมดแล้ว
You've learned a word. It's jelly. Jelly, please. It's the last one, okay? Because
ฉันก็หาพิซซ่าไม่เจอเพราะว่าพิซซ่ามันหมด
I have no.
อ่ะฉันได้แล้วยังไงก็ทำไม่ได้หรอกถ้า
Say thank you.
ยูรู้กินอะไรคะ
มันยืนยันไม่สำเร็จยังไงก็ไม่ได้นู่นนี่นั้น แล้วฉันก็ถามว่ายืนยันไม่สำเร็จแล้วมันจะได้ได้ไง
Apple.
โตแมง
จองได้ไงตั้งแต่แรก
Domeng.
อร่อยไหม
เห็นเข้าใจไหม
เย็นเจี๊ยบเลย
แล้วฉันเสร็จแล้วมันคุยไปคุยมาก็บอกว่าเนี่ยมันอ่ะ
กำลังไปล่องเรือค่ะ เรือยอชต์
ขณะที่ล่อง
ไปจับปลาค่ะ
แต่งตัวพร้อมทั้งคู่เลย แดดแรงเราก็สู้
ยูโรนั่งกับมาม่าไหม
นั่งเรือมาที่เกาะ ไม่รู้เกาะกูดหรือเกาะรัง เกาะรัง ก็นั่งมาเป็นชั่วโมงครึ่งเกือบ2 ชั่วโมง พร้อมจะลงไปว่ายน้ำแล้วค่ะ หลังจากตะกู้เกาะยักษ์ใหญ่นี่คือเกาะยักษ์เล็กที่ต้องลอยน้ำลงไปเพื่อขึ้นไปบนหาดทรายตรงนู้น
เราไปแล้ว
สวย
ลง3จุดเรียบร้อยแล้วตอนนี้ก็กำลังจะกลับแล้ว อากาศหนาวเพราะว่าตัวเปียก เวลานั่งเรือแล้วลมพัดก็เลยหนาว
ฮะ เอาดูซิใครถ่ายรูปอยู่
ยูโรก็นั่งกับอาตัวโกแล้วก็กินขนมไปด้วย
จะถูกไหมเสียบ มันจะถูกไหมเสียบ เสียบตูดซ้าย เสียบตูดขวาร้อนจริงๆร้อนจริงๆร้อนจริงๆ
ถึงท่าที่แรกแล้วค่ะ กำลังทยอยลง หมดสภาพไหมจ๊ะ หรือว่าสบายมาก
สภาพดี สภาพดี
สภาพดี สองคนเข้าไปช้อปปิ้งเซเว่นนานมาก ไม่รู้เรื่องอะไรกันนานขั้นสุด แล้วก็ไม่มีตังค์ก็เลยต้องหารมื้อสอง มีพิซซ่าปิ้ง
แน่ใจว่าทำท่าแน่ใจทำไง
รอก่อนเดี๋ยว ว้าว seems yummy.
อยากกินไหม
อยากกินไหมคะ
ยัมมี่ไหม
อะไรนะ
ไม่รู้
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 ไม่รู้อ่ะ
ป้าเจ๊กนอนแล้ว
อาแบะ อาแบะพาไป
เห็นไหมมืดแล้ว
เรียกเดียว หากินเนาะ กินเกะเหรอ
ช้อนหัน
อ้าว ปากเกะเหรอ
ชอบปาก
ไม่รู้
เช้าวันสุดท้ายก่อนกลับค่ะ อร่อยไหม
อร่อยดี
กำลังจะมาล่องเรือพายเรือคายักค่ะ
เดี๋ยวไปจับน้ำวิ่งไปจับน้ำ
กับแม่นาง
โตโต้พาไปจับน้ำหน่อย
แม่นางริมทะเลกับสาวน้อยริมทะเล ที่จะไปจับน้ำ จับน้ำแล้วสิ
จับน้ำไหม
ยูโรเย่
เย้หันไปด้วยเถอะ ลุงพายเรือค่ะ
ดำแล้ว รู้
เอายูโรเอาหมวกอาโกไปใส่อะ
อ่ะโอเค
ขณะนี้ค่ะ
กำลังพายเรือ
เมื่อสักครู่น้องรู้มาเล่นด้วยกันสนุกมาก ตอนนี้น้องรู้กลับฝั่ง บ๊ายบาย นู่นทางนู้นเป็นอาตีกับอาฮงไกลมากๆ เห็นอยู่จุดเดียว เดี๋ยวเราจะตามไป
บ๊ายบาย
บาย see you
เอา
<laughs>
<laughs>